สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ อาหารเช้าลุงเสือก็มาแล้วนะคะ หลังจาก ตัดแต่งกิ่งมะยงชิด สองต้นเสร็จนะคะ แล้วก็เตรียมพื้นที่สำหรับที่จะวัดทำระเบียงของบ้านนะคะ ตู้คอนเทนเนอร์ก็จะมาถึงมาวันอาทิตย์นะคะ มาถึงที่นี่ก็เช้าวันจันทร์นะคะ ที่อันนี้ทาง ที่โน่นเขาแจ้งมานะคะ จากแหลมฉบังนะคะ มาถึงที่นะคะ ก็ใช้ น่าจะประมาณ7 หรือ 8 ชั่วโมงนะคะสำหรับรถลากนะคะ แต่ถ้าสาวดาขับก็ประมาณ5 ชั่วโมงหรือ6 ชั่วโมงนะคะ อันนี้กับข้าวเช้านี้มีอะไรนะคะ ต้มยำขาหมู นะคะ ทำไมน้ำเป็นสีออกแบบนี้นะคะ ป้าดาใส่น้ำมะขาม แทนมะนาวนะคะ ต้มยำป้าดาก็ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ หอมแดงนะคะ พริก ก็คั่ว <coughs> ขอโทษนะคะ พริกก็คั่วให้มันหอมๆหน่อยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ตอนท้ายนะคะ แต่สาวดาไม่ได้ใส่ผักชีต้นหอมนะคะ เพราะว่า มันเหมือนกับจะเป็นน้ำพริกเผาก็เลยไม่ได้ใส่นะ แต่ที่จริงใส่ก็ได้นะ มันจะเพิ่มความหอมไปอีกนะ แต่ป้าดาก็มีแต่ไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวจะไปอุ่นก่อนดีไหมนะคะ เหมือนมันอุ่นไว้เมื่อเช้านะคะ ก่อน เข้ามาไข่เจียวนะคะ อันนี้ก็มีไข่เจียว ไข่เจียววันนี้สาวดาทำ เหมือนกับ ผัดไข่ใส่ผักนะคะ ก็มี นะคะ ก็มี มะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะคะ หั่นเป็นแว่นๆบางๆเนาะ แล้วก็ มี หอมใหญ่นะคะหนึ่งหัวเลยนะคะ เพื่อให้มีความเยอะของผักนะคะ แล้วก็จะมีพริก แบบเม็ดยาวๆสีแดงๆนะคะ ก็หั่นเฉลียงเฉลียงฉลับฉลับเนาะ หั่นฉลับฉลับ เสร็จแล้วก็ไปล้างเอาเม็ดออกลดความเผ็ดลงนะคะ แล้วก็มาตีใส่กัน แล้วก็มาทอดนะคะ ให้เกรียมๆนะคะ ก็จะมีน้ำออกมานิดนึง เพราะว่าเราใส่ผักเยอะนะ มันก็จะเป็นเหมือนผัดนะ คะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยก็เหลืออันนี้อีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้ป้าดาจำไม่ได้ว่าเป็นชื่อปลาอะไรนะคะ แต่ป้าดาว่าเนื้อมันอร่อยแหละนะ แต่ป้าดาก็ เหมือนปลาสีขน ใช่ไหม ถามลุงเสือนะคะป้าดาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องปลาเนาะลุงเสือเป็นคนแม่กลองนะคะเขาก็จะรู้เรื่องปลามากปลาทูปลาสีขนปลาอะไรเขาจะรู้หมดนะ ก็หั่นหอมพริกนะคะมะนาวก็คือ ถ้าอยากเปรี้ยวมากก็ป้าดาก็เตรียมมาไว้3 ชิ้นเลย ถ้าลุงเสือชอบแบบไหนนะคะ ก็หอมนะคะเขาเรียกปลาอะไร
เอ้ยปลา
ปลาจวดรู้จัก
ปลากุเลา
ปลากุเรานะคะโอ้โหป้าดาไม่รู้จริงๆนะคะ อันนี้ก็ อันนี้จะอุ่นไหม แล้วก็ใส่ อ๋อไม่อุ่นแล้วนะคะ เพราะว่าอุ่นไว้แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ พร้อมรับประทานนะคะมีข้าวร้อนๆสวยๆจากการหุงของลุงเสือนะคะ หุงข้าวได้เก่งมากนะคะ เพราะว่า ฝึกหุงมาหลายเดือนนะคะ หลายปีเนาะอยู่คนเดียวหุงกินเองนะคะ อันนี้ก็ ขาหมูป้าดาก็หั่นออกเป็นชิ้นๆจะไม่มีติดกระดูกบ้างคือตรงข้อเท้านะคะ ที่มันหั่นไม่ได้ป้าดาก็สับ นะ ต้มนะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะนี่ก็พร้อมทานแล้วนะคะ มานะคะ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดาแชนแนลนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ